สวัสดีครับพ้อกับช่องบ่าวยงอีกคือเก่าครับ ตัวนี้มื้อนี้ได้มีโอกาสนะครับ มาส่ง
ระยะ
เป็นรุ่น M แปดแปด นะครับ
ตัวนี้คือ คือคือแยกออกไปตัวนี้คือเจ็ด
ตัวนี้ช่างเพิ่นกำลังแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ
ต้องเข้าตั้งชั่วโมงไว้ ตั้งตั้งนี้ไว้ต้องใช้มากกว่าเวลามันเห็นมันยังเขา
ไอ้ตัวนั้นเรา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 ไม่ยากหรอกเราเราโอนมาเรียบร้อยแล้วอยู่อยู่กับเมียเลยครับเนี่ย
มีเงินสดบอก
บอกเป็น นี่แต่เราเราโอนมาแล้ว
ผมว่าเราจะจ่ายเงินสดไหม แต่ว่า
ตัวนี้ช่างกำลังแนะนำ
โอน โทรโทรไปแจ้งการเงินก่อนว่า
การใช้งานนะครับ
เพราะเราว่าเราจะจ่ายเงินสดเราพอมีเงินสดเราแล้วโอนเข้าบัญชีใหม่ๆบอก
เอาอยู่ที่นี่ดีไว้ยังเราเอาไว้ไว้ต้องกันไว้ยังเราไปตรงช่องแล้วไปอยู่หน้างานเรามาเลยผมมา
ครับครับ
มารับรถมา
<laughs> บรรยากาศการส่งมอบนะครับ
ครับครับว่าอย่าง ยาตัวนี้ตัวกันฟรี ประกันฟรีนี่ใส่ได้เฉพาะ สมมติมันถึงกันแท้มันหยังขาหนามันไปพ่วงครับไปพ่วงไปหมุนฟรีฟรีหมุนสามรอบ หรือว่ามันมืนมันหลื่นมันเขาสามารถ
วิธีการใช้งานศูนย์บำรุงรักษาต่างๆนะครับ ตัวนี้ลูกค้า เพิ่นบ่เคยใช้
คือตัว
แทรกเตอร์รุ่นใหญ่นะครับ
ครับที่หลอก
แต่ว่าเพิ่นมีเป็นสามสี่นะครับ เจ้าตัวเล็ก ผู้ใดสนใจนั่นใดนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามนำครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ เอาส่ำนี้ล่ะซะก่อน พอหอมปากหอมคอเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวมาพบพ้อกันใหม่ครับ
ถ้าหาผมอยู่ที่
สวัสดีครับ
ผมมาลงได้เหมือนกัน